เอาละนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็ เจอกันในทีมที่สองเลยนะครับ ทีมที่สองนี้ผมก็ปรับปรุงทีมใหม่ตามเคยนะครับ ทีมที่สองนี้ก็น่าจะ โหดน่าดูนะครับก็ทีมแรกนะครับ ทีมแรกมันก็โอเคนะครับมันเป็น Dark Empress นะครับไม่ไม่เล่น intro ละเพราะ intro ตอนแรกเราเล่นไปแล้วไง โอเค Dark Empire นะครับ ทีมแรก อันนี้ก็เป็นทีมที่สองจะเป็นพวกอ่ะมึงโผล่อย่างนี้กันละ ก็ดีนะแรงเต็มขีดดี แต่มันชอบโผล่อย่างนี้นะครับ บ่อยๆ ประจำนะครับ โอเค เราจะเล่นเอาเผลอไปเลือก Battle Mode ไม่ใช่ เลือกเป็น Faction War นะครับ แมตช์ออนไลน์กับต่างประเทศนะครับ ทั่วโลก ทั่วโลกหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะใช่นะครับ ทีมที่สองที่ผมเลือกขึ้นมานะครับ จะ ฝีมือนี่ก็จะเป็นแนวเขาเรียกว่า Special Force นะครับ เนี่ย นะครับ แล้วก็มี ทีมของผมก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ Covert Ops นะครับ Cassie Cage นะครับ แล้วก็ Assassin Kitana นะครับ แล้วก็ Grandmaster Sub-Zero นะครับ ก็ทีมที่สองการเล่นสาม Battle เหมือนเดิมนะครับ ตามตามแบบเดิมนะครับ แต่ผมชอบทีมแรกมากกว่านะครับ เออเจอกันลูคินวายนะครับ อืม มันมันใช้ได้เหมือนกับเราเลยเว้ย ใช้เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เป็น เขาเรียกว่า <laughs> ลืมชื่อ Cassie Cage นะครับ เหมือนกับเราเลย ผมชอบทีมแรกมากกว่านะ ผมชอบอะไรที่มันดำดำมืดๆ <laughs> จะพูดว่าเป็นคนที่แบบชอบอะไรที่มัน dark dark อะนะครับ มากกว่า ไม่ค่อยชอบทีมสองทีมสามทีมสองทีมสามจัดเรียงขึ้นมาเพราะจะเอาไว้สู้กับเขาเรียกว่า บางตัวนะครับ ที่โหดๆนะครับ ทีมสองทีมสามมันก็จะมี damage นะครับ ทีมสามผมก็มีอีกนั่นนะครับ มีอีกทีมหนึ่งนะครับ โหดน่าดูนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ แต่ทีมสองคลิปนี้ก่อนนะครับ สามแมตช์เหมือนเดิมนะครับ normal match เพราะผมไม่อยากเลือกยากๆโอ้ยชิบหาย ขนาดง่ายๆมันยังยากเลยนะครับ เพราะมันต้อง cast ไปด้วยนะครับ มามา กูต่อ กูต่อ มา มา ต่อ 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 มา ต่อ มา ต่อ ไม่ต้อง ไม่ต้อง อุ้ยมันบล็อก แต่ก็ช่างเถอะ ควานชี ไม่ต้องควานชี ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องมายุ่งกับเรา มานี่ มานี่เลยควานชี มานี่ เดี๋ยวเจอท่าระเบิดบึ้มหัวเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ถ้าระเบิดบึ้มหัว โอ้ชิชิบหายไม่ได้บล็อกด้วยดีมาก ตายไหมตายไหมตายเลย โอ้โหโหด ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง Dark Empress คิตนะ ทีนี้มันก็ไม่มีท่าในการฮิวตัวเองแล้ว หมายถึงฟื้นคืนชีพ เพราะการฟื้นคืนชีพขึ้นอยู่กับควานชีนะครับ ถ้าควานชีตาย การฟื้นคืนชีพก็จะจบเฮ จบจบจบ ไม่ได้บล็อกด้วย นี่แหละผมถึงชอบทีมนั่นไง ชอบแบบนี้ไง ไม่ต้องไม่ต้องเราบล็อกทันบล็อกทันบล็อกทันไม่ต้องไม่ต้องโอ้โหแต่ขนาดบล็อกทันนะ มาเจอตัวนี้เข้าไป Grandmaster Sub-Zero ท่าโคลนเป็นไงไป <laughs> ร้องเอ่งเอ่งกันทีเดียว โอ้ Assassin กิตนะไม่ต้องใช้เลยนะครับ อืม ชิลมากนะครับ เพราะเราเล่นต่อสู้โดยที่เขาเรียกว่าอย่า เขาเรียกว่าอะไรอะบล็อกต่อเมื่อจำเป็นนะครับ แต่อย่าไปบล็อกตอนที่เริ่มเริ่มต่อสู้นะครับ โอ้โห อันนี้ไม่มีเจสันวอร์ฮี โอ้ยแถมมีรีเวนในข้างเรา <laughs> แถมมีวอลล็อกควานชีอีก โอ้โห มึงจะโหดไปไหนเนี่ย ยีลอส อ่านชื่องี้ป่ะไม่รู้ <laughs> ทีมมึงโหดมากอะ <laughs> ต้องพูดอย่างเงี้ย มึงจะโหดไปไหนเนี่ย โอ้ รู้ไหมกู cast ไปด้วยมันลำบากฮะ ถ้ามันไม่ cast ด้วยนี่มันสบายนะ คือคือเราถ้าถ้าถ้าผมไม่พูดไปด้วยไง คือจะมีสมาธิไง แต่ถ้าพูดไปด้วยก็จะไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ไง มันเป็นเรื่องปกติ <laughs> เพราะผมเวลาเล่นเกมก็ส่วนใหญ่เสียบหูฟังนะครับ เงียบๆ แต่ก็ช่างเถอะนะครับ อาจจะพูดน้อยลงหน่อย เพราะยีลอสมันตัวโหดอ่ะ มันเอาชนะยากนะครับ ต้องปิดควานชีมันให้ได้ก่อน ควานชีของมันคือตัวที่ ในการฟื้นคืนชีพนะครับ ถ้าควานชีมันมีชีวิตอยู่แล้วก็เอาชนะยากนะครับ เออรีเวนข้างเรา แต่เราก็มี Grandmaster Sub-Zero ที่มีสองชีวิต ก็ขอให้ อย่าเป็นอะไรเลย อันนี้ อุ้ยชิบหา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 ย โอ้โห ไม่ชิปไม่ชิปไม่ชิป อุ้ยเสียดายหกสิบห้า damage ไม่เป็นไร โอ้โห มึง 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 มึงใช้ท่าซ้ายตายสองเหรอ มึง disable ท่านั่นของกู เออ ช่างแม่ง มา เจอท่าบรีเข้าไปหน่อยเป็นไง มา ควานชี เจอนั่นอีก power drain อีก อ่ะ เป็นไง โอ้โห เจสัน เอออย่า อย่า อย่าทำอะไรเราเลย พี่ พี่เจสันพอแล้ว พอแล้ว อย่า เจอบีดเข้าไปอีก เชียร์แล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้อง ฟันหน้ากู เนี่ยแหละ เจสันอะคือถ้าทีมไหนมันมีเจสันเงี้ย คือมันจะจัดการได้ง่ายๆอย่างเงี้ย ดูดิ เลือดเราลดอย่างเดียวเลย อ่ะ ถ้าแข็งเป็นไง แหลกชิบหาย เล่นอย่างเดียวนะ ก็ไม่ไม่ lag นะ แต่ถ้าสมมติเราอัดจอไปด้วยมันจะ lag หนักเลยนะ อ่ะ special block เข้าไป ตึม ชิบหายมันมีท่านั้นอีก นี่ ไม่ต้อง warp เราต้องปิดฉากควานชีให้ได้ก่อน ควานชีมันเป็นตัวปัญหาของเรา เราไม่อยากให้ควานชีมีชีวิตอยู่ ต้องพูดอย่างนี้เลย เกลียดมัน โอ้ เสร็จไปหนึ่งอ้อชิบหาย <laughs> คีตนะกู <laughs> หาเอ้ย ไปแล้ว คีตนะกู โอ้ย เอาชนะยากชิบชิบเลย บ่องตรง บ่องจงจง เฮ้ย เอาวะ Grandmaster Sub-Zero เนี่ยแหละ เพราะอะไรรู้เปล่า เพราะมันมีท่าฟื้นคืนชีพได้ไง ผมก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ไง อย่าติดมุมนะ ถ้าติดมุมนี่จบเหนะ เออ ตายไปเถอะ มึงอะ นั่นไง โอ้ย เจสัน เจสันไปลงนรกซะ กลับไปสู่เนเธอร์แลนด์บ้านแก โอเค เราจะสู้ให้ Grandmaster Sub-Zero อะ สุดของพลังเลยนะครับ ออกบล็อกก่อน เออ กูรู้ว่ามึงต้องใช้ท่านี้ ถ้าเป็นกูกูก็ใช้ มึงไม่บอกกูก็รู้ อ่ะ แช่แข็ง โคกแข็งโปย ไป ไม่ทันจะแข็งเลยตายซะนะ <laughs> Victory แม่งเจอท่าบีบเข้าไปทีเสร็จเลยเป็นไง <laughs> ก็บอกแล้วนะครับ เนี่ยท่าบีบเล่นกับมันไปสองนาที ยีลอสมันเอาชนะยากครับ มันมันตั้งทีมโหดนะครับ ผมก็เสียเจสันไปแล้วด้วย ไม่งั้นจะตั้งทีมแม่ง โอ้โห มึงเจอยีลอสเสร็จมึงเจอ เอ็น เอช โอ บี อาร์ โอ้ ไอ้นี่มันก็โหดไม่แพ้กันเลย แถมยังนี่ไงอย่างที่ผมพูดในคลิปแรกไง มันมี Slasher เจสันไง เสร็จแล้วมันก็มีโควอลซันยาเบลด คือมึงจะมีทั้งท่าบิดแล้วมึงก็มีทั้งบิสัทสกิน เออ มึง แถมมึงยังมีควานชีอีก เออ ยากกว่า <laughs> ตัวยีลอสอีก <laughs> ยีลอสผมว่ายากนะ เจออย่างงี้เข้าไปนี่อยากเลิกเล่นเลย อืม งานนี้ฝีมือล้วนๆนะครับ เป็นการ วี เอส ระหว่างฝีมือกับฝีมือนะครับ Player วี เอส Player นะครับ P พี วี พี นะครับ มันก็ยากอย่างนี้แหละ ไม่รู้จะแพ้หรือเปล่า <laughs> ขอให้อย่าแพ้เลย อาจจะแหลกๆบางช่วงนะครับ เพราะบางช่วงนี่มันมัน frame rate เยอะนะครับ เล่นปกติก็ไม่แหลกนะครับ แต่มาอัดด้วยนี่แย่เลยนะครับ เพราะเพราะมันกิน resource เครื่องนะครับ อืม เหนื่อยใจ สู้กับยีลอสก็จะแย่แล้วมันสู้กับ เอ็น เอช โอ บี อาร์ มา มา มึงจะมากี่ท่ากูสู้หมด เออ มา มา เดินมาเลย ละลายน้ำแข็งมันก่อน อืม เออ ท่ากระโดดถีบ อืม แปดสิบห้า damage ละลายน้ำแข็ง แต่โชคดีที่มันไม่มีท่าแบบเขาเรียกว่าอะไร special มากมาย เพราะมันไม่ได้มีเดเวลนข้างเรา เจ็ดสิบห้า damage ลดลงนิดนึง ควานชี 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 มาควานชี แคสซี่เคสละลายน้ำแข็งพวกมันให้หมด นะครับ เออ เป็นไง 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 ใช้ท่าละลายน้ำแข็ง แล้วเดี๋ยวปิดฉาก เอากิตนะลงมาทำท่าบีดให้มัน อ่า ไปไปไป แล้วเอา power drain แถมอีกรอบนึง จะได้ลด power bar ของมันลง อ่า เสร็จ โอ้โห ซอนย่ามันมีท่า block breaker ด้วยเว้ยเฮ้ย แสดงว่ามึงต้องใช้ weapon บางอย่าง มานี่ ซอนย่า เดี๋ยวละลายน้ำแข็งให้ อ่า เสร็จ โอ้โห มันมีบล็อก โอ้ชิบหาย เจสัน กู กู กูบล็อกไม่ทัน เออ แต่โชคดี weapon ผมเลือกไอ้ที่เป็นเขาเรียกว่ากันท่าบีดเอาไว้ด้วย รู้ไง เอา มึงเอาอีกรอบ มึงจะเฮี้ยไปไหน ต้องพูดอย่างนี้แล้วขอหยาบเลย ไม่ไหวครับ เออ เป็นไง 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 เป็น โอ้โห มึง มึงยังตบหน้ากูอีก มึงยังตบหน้า เจอ Grandmaster Sub-Zero อ่ะ กูเตะ ใช้ท่าโคน อ่ะ ท่าโคน ไป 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 ไม่ต้อง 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 ไอ้ควายฉี่ ควายฉี่ มึง warp อ้ายชิบหาย มึงจะ warp โอ้โห แต่โชคดีมันกระแทกหัวเราไม่ได้ ก็ดีไปอย่างหนึ่ง ใช้ท่านี้ดีกว่า เออ นั่น block breaker เสร็จ ควานฉี่มึง ควายฉี่ เสร็จ โอ้โห มึง มึงล่อท่านี้กูอีก มึงจะ bleed ไหมลุ้นลุ้นลุ้นอย่า bleed นะ อย่า bleed นะ อย่า bleed โอ้โห ไม่ bleed ผมเลือก weapon ที่ป้องกันการ bleed weapon บางอย่างป้องกันการ bleed นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกเอานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่า weapon ตัวไหนป้องกันการ bleed เสร็จไปหนึ่ง โอ้โห ไม่เชื่อว่ากูจะฆ่าเจสันได้ เอาดิ แม่กับลูกซัดกัน มา กูกระโดดถีบหน้ามึงอะ แม่กูเอง <laughs> ถีบหน้าแม่ โอ้ชิบหาย ตบหน้าลูก นี่ นี่นะ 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 แม่กับลูกซัดกัน เฮ้ย เปลี่ยนเป็นซับซีโร่ดีกว่า มา ใช้ท่าโคลน เสร็จ เอ็น เอช โอ บี อาร์ นายเหลือตัวเดียวแล้ว ไปไหนไม่รอดแล้ว เสร็จ นี่แหละ ต่อด้วยคิตานะ จึก ไปเรียบร้อย <laughs> Victory อย่างโหดๆ <laughs> แต่ก็เล่นเอาทีมเราหน้าแดงเหมือนกันนะครับ อืม บอกแล้ว ตัวเทพไม่สำคัญ สำคัญที่ฝีมือด้วย จำไว้ <laughs> อย่าเปิดโอกาสให้มันเล่นงานเราได้นะครับ เราต้องสู้กับมันแบบประเภทเรียกว่าบุกลุยเดียวนะครับ แล้วก็บล็อกต่อเมื่อจำเป็นนะครับ แต่อย่าบล็อกพร่ำเพรื่อนะครับ บล็อกพร่ำเพรื่อแล้วฝั่งศัตรูมันจะได้ใจนะครับ ยีรอสนี่มันใช้อะไรบ้างอะ ยีรอสมันมีเลเวนเนนข้างเรา ที่เมื่อกี้นี้เราสู้ไง โอ้โหมึง ใช้วีปอนแต่ละตัว วีปอนมึง X หมดแล้วด้วยนะ ของเราก็ X ไม่ใช่ไม่ X ที่เมื่อกี้นี้ผมทีมผมที่ผมสู้กับตัวสุดท้ายที่ เอ็น เอช โอ บี อาร์ นะครับ แต่มันไม่ไม่ติดท่า Bleed ของเจสันก็เพราะว่าผมใช้ Bloodstone Ring นะครับ ของที่เป็นรูปฝ่ามือนี้นะครับ มันจะเท่าที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ resistant to poison and bleeding นะครับ ก็คือว่าจะป้องกันพิษนะครับ เวลาถูกไอ้เล็บทายมันพ่นนะครับ กับ bleed นะครับ ถ้า bleed ของพวกเจสัน อะไรอะ Assassin กิตนะ แล้วก็ที่เขาเรียกว่าอะไรอีกตัวหนึ่งอะ ไมลีน่านะครับ มันจะป้องกันได้แล้วก็ Recovery Boost นะครับ ก็เลยป้องกันได้ ส่วนอีกตัวหนึ่งของคิตานะนะครับ ผมใช้ตัวนี่นะครับ Medallion นะครับ มัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ resistant to poison and bleeding นะครับ แต่มันจะไม่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบตัวเมื่อกี้นี้นะครับ ส่วน Grandmaster Sub-Zero อันนี้ผมสุดเวรตกรรม <laughs> เพราะผมไม่มี weapon ในการเซตแล้วนะครับ ก็ใช้เป็น resistant to slow and stun กับ opponent crit chance reduction นะครับ ลดค่า critical นะครับ อืม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแหละนะครับ โอเค ทีมสองก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ เหลือทีมสุดท้ายนะครับ คือทีมที่สามนะครับ ก็ผมแมตช์ไปกี่แมตช์แล้วว่าหกแมตช์นะครับ เหลืออีกสี่แมตช์ แมตช์สุดท้ายผมจะมาเลือกทีมเองนะครับ ว่าผมจะเอาทีมไหนที่ดีที่สุดในสามทีม และชอบที่สุดนะครับ ในการ cast แมตช์สุดท้ายนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในทีมต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม